สวัสดีค่ะผัดเผ็ดเครื่องในไก่นะคะใส่ถั่วผักยาวนะคะ1จานเล็กๆนะคะ เราจะไม่ใส่ใบอะไรเยอะใส่แต่ถั่วเฉยๆ นะคะ นี่เครื่องในไก่ เราปรุงรสเรียบร้อยแล้วจ้ะ ผัดใส่ถั่วนะคะเครื่องในไก่ใส่ถั่วค่ะ หยอดน้ำปลานิดนึงนะคะ ให้อร่อยอร่อย ผัดก็มีพริกแกงนะคะพริกแกงนะคะธรรมดานะคะเครื่องปรุงรสนะคะใส่ลงไปตอนเครื่องในไก่นี่เราต้องเอาไปต้มลวกนะคะให้เขาสุกก่อนนะคะให้คาวเขาออกค่ะ จะได้ไม่เหม็นคาวนะคะ ใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะ ผัดไปได้เลยจ้า เรียกกระทะนะคะ นี่ล้วนๆค่ะเราจะใส่ถั่วน้อยหน่อยนะคะ เราต้องจับกระทะนะคะ ถั่วก็ต้องสุกมากนะคะเดี๋ยวเขาก็ความร้อนเขาก็ทำให้สุกเองนะ อันนี้ก็เป็นเมนูคลิปสั้นๆแล้วกันนะไม่เป็นคลิปยาวนะคะ เพราะเป็นเมนูแนะนำนะคะ นี่นะคะ แก๊สเลยนะคะสุกแล้วนะ ค่ะ เราจะตักใส่จานเลยนะคะ ไปเอาจานก่อนค่ะ ค่ะแล้วก็จะตักเสิร์ฟนะคะผู้เสิร์ฟก็จะมาทานแล้วนะจ๊ะ ทานอาหารนะคะกลับบ้านมาก็ทานข้าว นี่นะคะเราตักใส่จานนี้เลย นี่ค่ะเรียบร้อย เราจะใส่ถั่วไม่ต้องเยอะ เน้นเครื่องในไก่ เครื่องในไก่ก็เอาไป รวนก็ได้หรือว่าจะ ลวกให้สุก มันจะได้ไม่เหม็นคาว ได้กลิ่นพริกไม่ได้เลยนะคะจะจามค่ะ เป็นคนแพ้มาก ถ้า ขออภัยนะคะขอจามก่อนค่ะ เรียบร้อยแล้ว ไม่ได้เลยพริกกินพริกไม่ได้เลย นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ ผัดเผ็ดนะคะไม่ใช่ผัดพริกนะคะ ผัดเผ็ดเครื่องในไก่หรือผัดพริกเครื่องในไก่ก็เหมือนกันนะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเห็นไหมคะ เรามีพริกแกงอยู่แล้วเราก็ผัดไปเลยก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้มีความสุขนะคะ เดินทางไปไหนก็ขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะสาธุค่ะบ๊ายบายไปแล้วนะคะ